สวัสดีลูกค้าทุกคนผู้ที่มีอุปการะคุณกับทางร้านของกระผมมาโดยตลอดนะครับกับผมเองต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอด ถ้าไม่มีลูกค้าให้การสนับสนุนก็ไม่มีร้านค้านะครับ ไม่มีลูกค้าไม่มีเราแน่นอนครับผมไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับ ถ้าขาดลูกค้าที่ให้การสนับสนุน กันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณถึงลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมกางเกงยีนนะครับ ขอฝากร้านค้าร้านนี้ให้กับทุกๆคนที่ติดตามทางช่องนี้นะครับ ไว้เพื่อเลือกซื้อเลือกชมสินค้าเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับที่ร้านนี้นะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีก 1 ตัวจากทางร้านของเรานะฮะขนาดตามป้าย W38 L 32 W38 คือขนาดไซส์ L จากโรงงานผู้ผลิตนะครับ ได้ตีประทับออกมาให้นะครับ แล้วก็ L 32นี่ก็คือเป็นความยาวของจากโรงงานผู้ผลิตอีกเช่นเคยนะฮะ ความยาวจะเป็นความยาววัดในวัดในคือวัดจากใต้เป้าลงไปถึงริมขาด้านในนั่นเองนะฮะก็คือตัว L 32เนี่ยแหละครับ ไม่ใช่ความยาวทั้งตัวนะฮะ ป้าย Red Tab สกรีนรีวาย Red Tab สกรีน 2 หน้านะครับ ยุคหลังๆมาเนี่ยนะฮะป้าย Red Tag เขาจะสกรีน 2 หน้าทั้งหมดนะครับลูกค้าทุกคนเนี่ยนะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆป้ายแคร์นะฮะป้ายแคร์หลังปี 2000 มานะครับก็จะเป็นป้ายแคร์หลายๆใบแบบนี้นะครับ3ใบ4ใบ5ใบก็ว่ากันไปแล้วแต่โรงงานผู้ผลิตนะครับจะติดมาให้เรานะฮะ กระเป๋าด้านในซ้ายสกรีนฉลอง100 ปี ตัวไหนที่ไม่สกรีนฉลอง100 ปีก็คือไม่ใช่รุ่นฉลอง100 ปี ตัวไหนสกรีนฉลอง100 ปีแบบนี้เขาสกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปีนะครับเนี่ยนะครับทางร้านเรานำเสนอให้ดูทุกจุดนะครับป้าย red badge หรือว่าป้าย silver นะฮะจะมีแถบสีเงินอยู่ตรงขอบข้างนะฮะเราใช้แว่นขยายส่องดู หรือใช้กล้องส่องพระส่องดูเราจะเห็นตัว LS and Co ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองนะครับลูกค้าทุกคนทางร้านเรานำเสนอให้ดูทุกจุดทุกรายละเอียดนะที่ลูกค้าต้องการดูนะหรือลูกค้าต้องการดูกางเกงไซส์ไหนตัวไหนสามารถแจ้งทางแอดมินเรามาได้เลยนะครับติดต่อแอดมินเราได้เลยนะครับกางเกงรีไว501 จะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปมาดูงานเย็บเป้านะครับเป้าไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับลูกค้าทุกคนเนี่ยแหละครับคือทางร้านของเรานะเนี่ยนะครับเป้าด้านหลังนะครับด้านนอกด้านในเราให้ดูได้ทั้งหมดนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจดูตรงไหนสัดส่วนเท่าไหร่นะครับสามารถแจ้งแอดมินผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 096 151 9525 หรือเบอร์โทรผมนะครับ 086 889 2856 ยินดีให้บริการงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะฮะเย็บเดิมๆมาจากโรงงานผู้ผลิตจะเป็นงานเย็บแบบ ลูกโซ่นะครับปลายขาผ้าฟอกเดิมเนี่ยนะฮะสภาพในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะครับลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเราหรือที่ซื้อกางเกงไปจากทางร้านของเราผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคือทางร้านของผมกับผมได้มอบมีหน้าที่มอบความพึงพอใจให้กับลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตามหรือที่ซื้อให้การสนับสนุนกางเกงยีนจากทางร้านของเราครับ เนี่ยนะครับกางเกงของเราจะตัวนี้นะครับจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆตะเข็บด้านในก็จะเป็นสีเข้มๆออกน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับสภาพในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนครับลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังครับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อของไปจากทางร้านของเรา กับผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับไม่มีลูกค้าไม่มีเราอย่างที่เอ่ยไปแล้วต้นคลิปนะครับตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆเป็นขนาด big size อีกหนึ่งตัวขนาดวัดจริงเอว38ยาว โทษทีครับ ขนาดวัดจริงเอว 39 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 8.5 นิ้ว Red Tab Big E Made in China ราคาเดิมที 1,850 บาท ลดเหลือ 1,350 บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม สวัสดีครับ